วัตถุวิเศษแห่งเอเดนเหรอ ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างในโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมากางใบเรือ ออกผจญภัยไปพร้อมกับ Edward Kenway ในยุคทองของโจรสลัดที่ผู้คนต่างลงทะเลเพื่อออกล่าสมบัติและเสรีภาพ เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเขาคือราชาโจรสลัด เอ้ย มือสังหารแห่งตำนาน ใน Ubisoft Animus บัญญัติสังหารเงาพิฆาตแห่งแคริบเบียน หลังจากการเสียสละของเดสมอนด์ พวกเทมพลาในคราบบริษัทแอปสเตอร์โกก็ยังไม่วายที่จะหาผลประโยชน์จากสายเลือดมือสังหารในตำนานคนนี้ พวกเขารวบรวม DNA ของเดสมอนด์มาใช้พัฒนาเครื่อง Animus เพื่อสร้างเป็นเกม โดยตั้งบริษัท Abstergo Entertainment มาดำเนินกิจการ แถมพวกเขายังจ้างนักวิเคราะห์คนหนึ่ง ซึ่งเราจะได้สวมบทบาทในภาคนี้มาร่วมในโครงการ Sample 17 Project เพื่อออกตามหาวัตถุวิเศษในอดีตต่อไป ซึ่งคราวนี้ย้อนกลับไปไกลถึงช่วงยุคทองของโจรสลัดแห่งน่านน้ำแคริบเบียน ผ่านอดีตของโจรสลัดตั้งตัวนาม Edward Kenway เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อเอ็ดเวิร์ดเรือล่มจมไปติดเกาะกับมือสังหารคนหนึ่ง มือสังหารคนนั้นหนีเข้าป่าไป แต่ก็ไม่พ้นการตามล่าเอาชีวิตของเอ็ดเวิร์ด จากนั้นเขาก็ค้นร่างมือสังหารคนนั้น จนพบจดหมายของตอเรสข้าหลวงคิวบาที่ทำให้เขารู้ว่ามือสังหารคนนี้ชื่อ ดันแคนวาลโปและแผนที่ที่เขาถืออยู่ก็ดูจะมีค่า
Senor Duncan Walpole, Pirate, he have the means to reward the ransom.
เอาเรื่องโชคดีที่ข้าหลวงคิวบาคนนี้ไม่รู้จักหน้าค่าตาของมือสังหารคนนี้มาก่อน
Therefore, come to Havana
แต่จำชุดประจำภาคี ได้เอ็ดเวิร์ดจึงสวมรอยใส่เสื้อของเขาและหาเรือเดินทางไปฮา
and trust that you shall be
วาน่าเพื่อกะจะฉวยเอาค่าตอบแทนนั่นเอง
Somos humildes servidores del gobernador Laureano Torres y Ayala.
Mr. Walpole, let's collect your reward.
เมื่อไปถึงฮาวาน่าแล้ว เอ็ดเวิร์ดก็เดินทางไปหาตอเรส เพื่อกะจะให้แผนที่และเอาค่าตอบแทนแบบชิวๆ แต่ที่ไหนได้เขากลับได้เข้าไปมีส่วนรู้เห็นความลับของเหล่าเทมพลาที่ว่ามีสถานที่แห่งหนึ่ง ชื่อหอสังเกตการณ์ซึ่งมีความสามารถในการสอดส่องทุกสิ่งมีชีวิตบนโลก แต่พวกเขาจะต้องใช้เลือดของปราชญ์ที่พวกเขาเจอตัวในการเข้าไปที่นั่น
According to old tales, the blood of a sage is required to enter the observatory.
เอ็ดเวิร์ดซึ่งตอนนี้ก็ยังเล่นตามน้ำไปเรื่อยๆ เลยรับภารกิจให้คุ้มครองปราชญ์ไปถึงแมนชั่นของตอเรส แต่ระหว่างทางเขาก็ต้องปะทะกับการโจมตีของมือสังหาร เอ็ดเวิร์ดสามารถเอาชนะพวกเขาได้ และตามตัวปราชญ์จนพบ เขาจึงทวงค่าตอบแทนที่สัญญาไว้ ซึ่งเอ็ดเวิร์ดคิดว่ามันน้อยไปไม่คุ้มค่าจ้าง เขาเลยผละตัวออกมา แล้วคิดว่าจะไปตามสืบเรื่องหอสังเกตการณ์เองดีกว่า เมื่อเขาเดินทางไปถึงแมนชั่นของตอเรส เขากลับพบศพเกลื่อนกลาดมากมาย และโชคร้ายที่พวกเทมพลาจับไตเขาได้แล้ว เขาจึงถูกนำตัวไปขังบนเรือขนสมบัติสัญชาติสเปนลำหนึ่ง ที่นั่นเขาถูกขังร่วมกับอเดวาเล แต่ทั้งคู่ก็ปลดกุญแจล็อกและจัดการเหล่าทหารยามด้วยความรู้งานกันอย่างเหลือเชื่อ จนพวกเขาปลดปล่อยนักโทษทั้งหมดมาเป็นลูกเรือได้ พร้อมกับยึดเรือลำนี้ฝ่าคลื่นลมทะเลออกไป โดยเอ็ดเวิร์ดตั้งชื่อเรือนี้ว่าแจ็คดอลซึ่งจะเป็นเพื่อนตายในท้องทะเลของเขา เอ็ดเวิร์ดตัดสินใจไปพักเรือที่นาซาวก่อน ซึ่งเขาได้พบกับเพื่อนเก่าอย่างเบนจามินฮาร์นิงโกและโจรสลัดแห่งยุคสมัยหนวดดำหรือเอ็ดเวิร์ดแทชแม้จะยังไม่ค่อยได้เบาะแสเกี่ยวกับหอสังเกตการณ์แต่ทั้งสองก็สอนการออกปล้นแบบโจรสลัดให้เขา รวมถึงยังมอบหมายงานแรกให้เขา คือการปล้นเรือใบขนาดใหญ่ลำหนึ่ง เพื่อขนปืนมาใช้เสริมการป้องกันของนาซาวซึ่งเอ็ดเวิร์ดก็ทำสำเร็จและสังหารเทมพลาคนแรกที่ชื่อจูเลียนเดอะคาสได้
What's this? Is petty larceny the extent of your ambition?
หลังจากเหตุการณ์นั้นตัวเราหรือผู้วิจัยก็ออกจาก Animus ชั่วคราว เพื่อไปพบกับ CCO ของบริษัท โดยเขาขอให้เรามุ่งหน้าค้นหาหอสังเกตการณ์ต่อไป ไม่นานก็มีคนที่อ้างว่าเป็นฝ่าย IT ติดต่อเราเข้ามา โดยเขาบอกว่าอยากจะให้คุณช่วยดาวน์โหลดข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เพื่อนร่วมงานมาให้เขา ซึ่งเราก็พาซื่อยอมทำตามแต่โดยดี แล้วเราก็พบว่าคนที่มาขอข้อมูลเราไม่ใช่ใครอื่น พวกเขาคือรีเบคก้ากับชอน มือสังหารคู่หูที่มาตั้งเคาน์เตอร์กาแฟในรังเทมพลาเลยทีเดียว กลับมาที่เรื่องราวของเอ็ดเวิร์ดใน Animus เวลาผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ จนวันหนึ่งเขากับคิด ซึ่งแท้จริงเป็นมือสังหารเช่นกัน ได้ค้นพบซากอารยธรรมของชาวมายัน และคิดสัมผัสได้ว่าเอ็ดเวิร์ดมีพรสวรรค์ในการมองทะลุปริศนาตรงหน้า คิดจึงขึ้นเรือจากไป โดยทิ้งท้ายว่าเขารู้ว่าเอ็ดเวิร์ดเป็นมากกว่าแค่โจรสลัด และหากเอ็ดเวิร์ดต้องการจะรู้เรื่องหอสังเกตการณ์ให้ไปตามพิกัดที่บอก ไม่ช้าเอ็ดเวิร์ดและลูกเรือก็ไปถึงทูลัมซึ่งเคยเป็นเมืองของมายามาก่อน ที่นั่นเขาได้พบกับคิดและอาจารย์ของเขาคืออาทาไบแสดงให้เห็นชัดเจนว่านี่คือฐานบัญชาการลับของมือสังหาร คิดได้พาเอ็ดเวิร์ดเข้าไปสำรวจโบราณสถานที่มีรูปปั้นศีรษะขนาดยักษ์อยู่ และเอ็ดเวิร์ดก็รู้ว่านี่คือใบหน้าของปราชญ์ที่ชื่อโรเบิร์ต ซึ่งพวกเทมพลาต้องการเลือดเขาไปใช้กับหอสังเกตการณ์นั่นเอง เมื่อทั้งคู่ออกมาก็พบว่าพวกเทมพลาได้มาบุกฐานทัพของมือสังหาร โดยรู้จากแผนที่ที่เอ็ดเวิร์ดขายให้พวกเขา เอ็ดเวิร์ดจึงต้องเร่งออกจัดการพวกเทมพลาและปลดปล่อยลูกเรือของเขาจนสำเร็จ ถึงอาทาไบจะเว้นโทษให้เขา แต่เอ็ดเวิร์ดก็ถูกเนรเทศออกจากทูลัม ตัวของเอ็ดเวิร์ดจึงวางแผนที่จะตามหาตัวสมาชิกเทมพลาคือตอเรสและโรลองแพงเพื่อเป็นเหยื่อล่อให้โรเบิร์ตออกมา แต่ก็ประจวบเหมาะกับที่เขาพบว่าคิดก็มาเพื่อจะสังหารทั้งสองคน เอ็ดเวิร์ดรีบห้ามเขาไว้ เพราะนั่นจะทำให้เขาไม่มีเบาะแสในการหาตัวโรเบิร์ตอีก คิดโกรธการขัดขวางของเอ็ดเวิร์ดมาก แต่เอ็ดเวิร์ดก็สัญญาว่าเขาจะฆ่าทั้งสองคนให้คิดแน่นอน เมื่อตกลงได้เอ็ดเวิร์ดก็ได้ค้นพบในไม่ช้าว่าแท้จริงคิดสวมบทเป็นผู้ชายมาตลอดแบบเอ็ดเวิร์ดดูไม่ออกเลยจริงๆ ซึ่งชื่อจริงของเธอก็คือแมรี่รีด
Your name's not James, is it?
ไม่ช้าเอ็ดเวิร์ดก็ตามหาแพรงและสังหารเขาได้สำเร็จ แต่ก่อนที่จะเข้าถึงตัวโรเบิร์ตได้ แมรี่ก็ถูกโรเบิร์ตจับเป็นตัวประกันไว้ก่อน และทำให้แผนการของเขาล้มเหลว เอ็ดเวิร์ดจำต้องกลับไปตั้งหลักที่นาซาวอีกครั้ง แต่ไม่นานก็มีสารจากกษัตริย์อังกฤษที่จะอภัยโทษโจรสลัดทุกคนส่งมาถึงฮานิโก และเขา ก็ตอบรับข้อตกลงนี้ เปิดช่องให้เรือรบทางการของรัฐเข้ามาตรึงกำลังปิดล้อม เตรียมเข้ากวาดล้างเรือโจรสลัดทุกลำในบริเวณนั้นทำให้เอ็ดเวิร์ดกับสหายใหม่คือชาลส์เวนวางแผนการลอบสังหารผู้บัญชาการปีเตอร์แชมเบอร์เลนก่อนที่เขาจะสั่งทำลายเรือโจรสลัดทุกลำและเรือของทั้งคู่ก็ฝ่าวงล้อมออกมาได้ ในเวลาให้หลังเอ็ดเวิร์ดก็ล่องเรือไปทางเหนือเพื่อสมทบกับแทชและเวนเขาได้เบาะแสว่าโรเบิร์ตอยู่บนเรือค้าทาสที่ชื่อพรินเซสแต่ก่อนที่เอ็ดเวิร์ดจะได้ตามรอยต่อก็ปรากฏกองทัพเรือปลายขอบฟ้าระดมยิงปืนใหญ่ใส่ท่าจอดเรือไม่ยั้งทำให้เขาและแทชต้องต่อสู้กับกองทหารอย่างดุเดือดโชคร้ายที่แทชต้องสิ้นชื่อลงที่นี่ส่วนเอ็ดเวิร์ดกับเวนก็ต้องหนีตายจากเหตุการณ์นี้ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น เวนจึงตัดสินใจจะไปตามหาเรือ Princess กับเอ็ดเวิร์ดด้วย แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดที่ลูกเรือของเวนคือเรคแฮมทรยศพวกเขาและปล่อยให้ทั้งสองติดอยู่ในเกาะแห่งหนึ่ง จนกระทั่งเวนเสียสติไป ไม่นานคิดกับอเดวาเลก็จัดการกับเรคแฮมแล้วยึดเรือแจ็คดอมารับเอ็ดเวิร์ดได้ เมื่อปรึกษากันแล้วเอ็ดเวิร์ดจึงไปที่คิงสตันเพื่อถามหาที่อยู่ของเรือ Princess ตามแผนของเขาต่อไป ไม่ช้าเขาก็พบกับโรเบิร์ตหลังจากที่หาตัวมาแสนนาน แต่โรเบิร์ตก็ยังไม่ไว้วางใจที่จะให้ข้อมูลเขา นั่นต้องทำให้เอ็ดเวิร์ดต้องยอมช่วยงานโรเบิร์ตไปอีกพักใหญ่ แต่เพื่อความมั่งคั่งเอ็ดเวิร์ดก็ยอมทำตามนั้น และเขาบอกกับอเดวาเลว่าเขาจะขายสมบัติที่ตามหานี้ในราคาที่แพงที่สุด ถึงอเดวาเลจะคิดต่างว่าเอ็ดเวิร์ดควรจะบอกผู้มือสังหารให้มาปกป้องมันก็ตาม จนกระทั่งถึงวันหนึ่งโรเบิร์ตก็ยอมพาเขาเดินทางเข้าไปข้างในหอสังเกตการณ์ตามสัญญา โดยด้านในสุดนั้นพวกเขาพบวัตถุที่เป็นกระโหลกคริสตัลซึ่งโรเบิร์ตบอกว่ามันทำหน้าที่คล้ายกล้องส่องทางไกลที่ดีที่สุดในโลก มันฉายภาพต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นจากที่ไหนก็ได้ แต่ขณะที่ทั้งคู่กำลังจะนำมันออกไปพร้อมกันโรเบิร์ตก็ทรยศด้วยการหวดเอ็ดเวิร์ดร่วงลงน้ำไป ด้วยความแค้น เอ็ดเวิร์ดรีบออกล่าโรเบิร์ตไปที่หาดทันที แต่เขาก็เสียท่าและโรเบิร์ตคิดจะส่งตัวเขาให้ทางการจาเมกาเพื่อเอาค่าหัวของเขาด้วย ขณะที่เหตุการณ์กำลังพีคถึงขีดสุดนั่นเอง ในโลกปัจจุบัน Abstergo ก็ตรวจจับการแฮ็กระบบได้ อีกทั้งตัว CCO ของบริษัทก็หายตัวไป ทำให้ตัวเราและพนักงานคนอื่นถูกนำตัวไปขังที่ชั้นใต้ดิน แต่ในระหว่างนี้เอง เราก็ได้รับการติดต่อจากคนชื่อจอห์นให้ทำตามที่เขาบอกเพื่อออกมาจากที่กักตัว จอห์นสั่งให้เราเปิดการทำงานของเครื่องมือชิ้นหนึ่ง ซึ่งแสดงภาพของจูโน่ขึ้นมา โดยจอห์นหวังว่าจูโน่จะเข้าควบคุมร่างของเราได้ แต่จูโน่ยังอ่อนแอเกินกว่าที่จะทำแบบนั้น นั่นทำให้จอห์นโกรธมาก และทำให้เราต้องกลับเข้า Animus เพื่อค้นหาคำตอบต่อไป หลังจากถูกส่งตัวให้ทางการจาเมกา เอ็ดเวิร์ดพบว่าแมรี่กับแอนซึ่งเป็นมือสังหารอีกคนก็ถูกจับตัวมาด้วย โดยทั้งคู่ถูกตัดสินประหารชีวิตทันที แต่เนื่องจากพวกเธออ้างว่ากำลังท้องอยู่ทำให้การประหารต้องเลื่อนไปอีกหลายเดือน เมื่อเวลาผ่านไป 4 เดือน อาทาไบก็มาช่วยเอ็ดเวิร์ดออกจากกรงขัง และพาเขาไปช่วยแมรี่กับแอนด้วย
But if you would lend
แต่โชคร้ายที่แมรี่ตกอยู่ในอาการสาหัสจากการคลอดลูก แม้เอ็ดเวิร์ดจะพยายามช่วยเธอสุดความสามารถ แต่แมรี่ก็จากไปพร้อมขอให้เอ็ดเวิร์ดสานต่องานของเธอจนลุล่วงด้วย เมื่อบอกข่าวร้ายกับอาทาไบและแอนแล้ว เอ็ดเวิร์ดต้องจมดิ่งอยู่กับความเศร้าโศกกับสุราเป็นเวลานาน ความคิดของเขาวนเวียนสับสน จนกระทั่งอเดวาเลปลุกเขาขึ้นมาเพื่อล่องเรือแจ็คดออีกครั้ง แต่ครั้งนี้อเดวาเลกลับเลือกที่จะไม่ไปกับเขาอีกแล้ว เพียงแต่บอกว่าหากเอ็ดเวิร์ดคิดได้เมื่อไหร่ให้กลับไปที่ฐานบัญชาการของมือสังหารอีกครั้ง เอ็ดเวิร์ดทำตามที่บอกเมื่อไปถึงจุดหมาย เขาก็พบว่าพวกเทมพลายังบุกโจมตีเหล่ามือสังหารไม่หยุดหย่อน และอเดวาเลก็บอกว่าที่เขาทิ้งเอ็ดเวิร์ดไป เพราะเขาคิดว่าหนทางแห่งมือสังหารคือเส้นทางที่คู่ควรมากกว่าการตามล่าหาความมั่งคั่ง จนตัวเองไม่เหลืออะไร เอ็ดเวิร์ดคิดได้ดังนั้น เขาจึงเห็นว่าจะทำตามคำขอสุดท้ายของแมรี่ คือแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไป เอ็ดเวิร์ดเข้าสู่การเป็นมือสังหารเต็มตัว และเริ่มออกทำภารกิจล่าสังหารเทมพลาเริ่มจากโรเจอร์และต่อด้วยคนทรยศเขาคือโรเบิร์ตซึ่งก่อนตายโรเบิร์ตได้ทิ้งคำพูดปริศนาเอาไว้ว่าตัวของเขาคือร่างไอตาที่เกิดมาเร็วเกินไป
I was born too soon.
เอ็ดเวิร์ดไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูด แต่โรเบิร์ตก็ขอให้ทำลายร่างเขาก่อนที่เทมพลาจะได้มันไป เอ็ดเวิร์ดเอากะโหลกคริสตัลมาได้ และเป้าหมายสุดท้ายของเขาก็คือทอเรส ซึ่งอยู่ที่หอสังเกตการณ์เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจเอ็ดเวิร์ดกับเหล่ามือสังหารก็นำกะโหลกคริสตัลมาวางไว้ที่เดิม
Hetsa wolte sutukila. Ka wenen.
และเอ็ดเวิร์ดคิดว่าเขาจะเดินทางกลับไปหาภรรยาเพื่อสะสางเรื่องราวระหว่างทั้งสอง แต่อาทาไบก็ยื่นจดหมายให้เขาจนเขาได้รู้ความจริงอันน่าเศร้าใจว่าภรรยาเขาเสียชีวิตแล้ว เนื้อเรื่องย้อนกลับมาที่โลกปัจจุบัน เมื่อจอห์นที่ติดต่อเราตลอดได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า เขาบอกความจริงว่าตัวเขาก็คือปราชญ์ไอตาที่กลับชาติมาเกิดใหม่อีกคน ตรงนี้ต้องขออธิบายเพิ่มเพื่อความเข้าใจครับว่าไอตานั้นก็คือหนึ่งในเผ่าอิสุและเป็นสามีของจูโน่ โดยทั้งคู่เคยพยายามทำการทดลองถ่ายโอนจิตใจของตัวเองเข้าไปในร่างกายประดิษฐ์ แต่การทดลองของไอตาก็ล้มเหลว และทำให้จิตใจเขาตกอยู่ในสภาพเปราะบางอย่างมาก จูโน่จึงทำการเก็บรวบรวมยีนของสามีเธอไว้ก่อนที่จะทำการฆ่าเขาให้พ้นความทรมาน ซึ่งยีนของไอตาก็จะถูกนำมาเกิดใหม่ในร่างมนุษย์คนแล้วคนเล่า ซึ่งเรียกว่าปราชญ์หรือพูดแบบบ้านๆคือไอตาจะกลับมาเกิดใหม่ได้เสมอ และการที่เขามาปรากฏตัวครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะวางยาพิษใส่เรา ให้ร่างกายเราอ่อนแอมากพอที่จูโน่จะเข้าควบคุมร่างได้ แต่บรรดาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของ Abstergo ก็บุกเข้ามาสังหารเขาได้ทัน ไม่ช้าเรื่องใน Abstergo ก็คลี่คลาย โดยเจ้าพนักงานคิดว่าการแฮ็กทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะจอห์นเพียงคนเดียว หลังจากนั้นเราก็จะได้กลับเข้าไปใน Animus อีกครั้ง เอ็ดเวิร์ดอยู่ที่เกรทอีนากัวกับเหล่ามือสังหาร โดยตัวเขาจะยกสถานที่แห่งนี้ให้เป็นฐานบัญชาการใหม่ของมือสังหาร ส่วนตัวเขามีแผนที่จะล่องเรือไปลอนดอนอีกไม่นาน สักพักก็มีเรือใบสีขาวมาเทียบท่า ซึ่งผู้ที่โดยสารมาก็คือลูกสาวของเขาเจนนิเฟอร์สกอตนั่นเอง ในที่สุดหลังจากหันหลังให้สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดมานาน เอ็ดเวิร์ดก็ได้สิ่งนั้นกลับมาอีกครั้ง เขาล่องเรือกับลูกสาวไปอังกฤษ และตั้งตัวที่นั่นเป็นเวลาหลายปีจนได้แต่งงาน ฉากสุดท้ายของเกมคือเอ็ดเวิร์ดกับเจนนิเฟอร์วัยสาว และลูกชายคือเฮเทมได้เดินทางไปชมละครโอเปร่าที่เธียเตอร์รอยัลซึ่งคุณผู้ชมที่เล่นภาค 3 จะทราบกันดีครับว่าโรงละครนี้คือสถานที่เปิดเรื่องในเกมภาคนั้นนั่นเอง สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำคลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวของเกม เจาะลึกตัวละครตัวไหนของเกม Ubisoft โปรดสนับสนุนเรา ผ่านการกดติดตามช่อง YouTube ให้ช่องของเราสามารถแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆให้คุณได้ทันใจ และหากใครมีเรื่องราวที่คุณอยากให้เราทำวิดีโอ สามารถบอกมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ หากเรื่องนั้นมีเสียงเรียกร้องมากพอ เราจะทำคลิปนั้นออกมาให้ได้ชมกันแน่นอน รวมถึงอย่าลืมกดติดตาม Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรับชมคอนเทนต์ดีๆ ที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ